ห่วงธาราสุดตาฟ้าแดนไกล พวกเราปองครองไว้ทั่วกัน ท้องทะเล นี้เราหมายมั่น ฝากชีวันไว้ในแดนแผ่นธารา เรือล่องชนละทานแสนสำราญบ้านคือนาวา หากผู้ใด รานรุกบุกมา พร้อมกันฟันฝ่าอันตราย ห่วงธาราสุดตาฟ้าแดนเรา ที่จะเอาเป็นเหมือนเรือนตาย ท้องทะเล
วันนี้เราจะทำน้ำพริกตะไคร้นะคะ ส่วนผสมก็มีตะไคร้หั่นฝอย1ถ้วยครึ่งโขลกให้ละเอียด เมื่อโขลกตะไคร้ละเอียดแล้ว เราจะใส่พริกขี้หนูสดนะคะพริกขี้หนูสด พอเมื่อพริกขี้หนูสดละเอียดแล้ว เราใส่ตะไคร้เสร็จแล้วใส่พริกขี้หนูสด แล้วก็ขมิ้นหั่นฝอย โขลกให้ละเอียด เมื่อละเอียดแล้วใส่พริกไทยอ่อน พอพริกไทยอ่อนละเอียดแล้วใส่กระเทียม เมื่อกระเทียมละเอียดแล้วใส่หัวหอม โขลกให้เข้ากัน ต่อไปเราจะแยกโขลกอีกครกหนึ่งจะใช้มะพร้าวทึนทึกขูดฝอย จะใช้ไอ้มะพร้าวขูดขาวขูดทึนทึกเนี่ยขูดฝอยแล้วก็โขลกให้ละเอียด เมื่อมะพร้าวขูดฝอยมะพร้าวทึนทึกขูดโขลกละเอียดแล้วจะใส่กะปิ แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บ เมื่อโขลกทั้งสองครกละเอียดแล้วนำมารวมกัน ก็จะกลายเป็นน้ำพริกถ้วยนี้นะคะ แล้วก็จะห่อด้วยใบตอง แล้วจะนำมาห่อด้วยใบตอง กลับด้วยไม่กลับทั้งสองด้าน นำไปปิ้งไฟ ก็จะกลายเป็นอันนี้นะคะ เราก็แกะออกจากห่อใส่ถ้วย ก็กลายเป็นน้ำพริกตะไคร้ที่สำเร็จรูปแล้ว รับประทานกับผักสด อันนี้ก็เป็นน้ำพริกตะไคร้รับประทานกับผักสดก็ได้ หรือผักต้มก็ได้ เป็นอาหารของทางภาคใต้